ไปข้อที่สองนะ อ่ะ วาดรูปไปก่อนนะคะ วันแรกนิวเนี่ยเดิน อ่ะ อ่านโจทย์ไปก่อน อ่ะ วันแรกนิวเนี่ยเดินออกกำลังกาย อ่ะ ได้สามเศษห้าส่วนแปดกิโลเมตร ครูนุ๊กใช้สีเขียวไปก่อน อ่า วันที่สอง นิวเดินออกกำลังกายได้อีกเท่าไหร่เอ่ย ได้ระยะทาง สิบเก้าส่วนห้ากิโลเมตร ในสองวันนี้ อันนี้คือคำถาม ในสองวันนี้ นิวเดินออกกำลังกายได้ระยะทางต่างกันกี่กิโลเมตร อ่า ก็วาดรูปเหมือนเดิมเลยนะคะ เอาวันแรกก่อนเนาะ อันนี้วิธีคิด วิธีคิด เขียนไปเลยนะ ขีดเส้นใต้สองเส้นแบบนี้ วิธีคิดนะคะ ครูนุ๊กขอเป็นสีเขียวนะ อ่ะ วันแรกก่อน เอาวันแรก อ่ะ วันแรก วันแรกนิวเดินได้ไป เท่านี้เลยนะ อ่ะ ครูนุ๊กสมมตินะ ครูนุ๊กให้ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ สีเขียวตรงนี้ เป็น สามเศษห้าส่วนแปดนะคะ อ่ะ ต่อไปสีชมพู สีชมพู ครูนุ๊กขอหาสีชมพูก่อน สีนี้จะมองเห็นไหม อ่ะ วันที่สอง วันที่สอง วันสองนะ วันที่สองก็ได้ อ่ะ วันที่สอง นิวเดินได้ สิบเก้าส่วนห้ากิโลเมตร ทีนี้เราต้องคิดแล้วว่า เฮ้ย เราจะต้องวาดสั้นกว่า หรือว่าต้องวาดยาวกว่าวันแรกอ่ะ เพราะเราไม่รู้ใช่ไหมว่า สิบเก้าส่วนห้าเนี่ยมากกว่า สามเศษห้าส่วนแปด หรือน้อยกว่า สามเศษห้าส่วนแปด เพราะฉะนั้นเราต้องแปลงตรงนี้ก่อน อ่ะ ครูนุ๊กขอแอบแปลงตรงนี้ก่อนนะ แปลงให้เป็นจำนวนคละ เราจะได้รู้ว่าอันไหนมันมากกว่ากันเนาะ จะได้วาดรูปได้ อ่ะ แปลงเป็นจำนวนคละ ห้าคูณอะไรได้สิบเก้า ห้า สาม สิบห้า ใช่ไหม อ่ะ เศษสี่ส่วนห้าเนาะ อันนี้แปลงกันได้นะคะ โอเค อันไหนมากกว่าล่ะ เปรียบเทียบได้ยัง ยังใช่ไหม อ่ะ ทำยังไงต่อ อ่ะ เปรียบเทียบยังไงจำได้ไหมคะ เพราะว่าตรงนี้มันสาม ตรงนี้ก็สามเหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้องเปรียบเทียบเลขข้างหลังตรงนี้ถูกปะ ว่าไหนมากกว่าใช่ไหมคะ อันไหนมากกว่าเอ่ย สี่ส่วนห้ามากกว่าเนาะ เปรียบเทียบได้เลยนะคะ คือ สี่ส่วนห้าเนี่ยมันใกล้จะเต็ม มันจะใกล้ถึงหนึ่งแล้วอะ ใช่ปะ แบบเนี้ย นี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ส่วนห้า สอง สาม สี่ อันนี้คือสี่ส่วนห้า เกือบเต็มวงละ แต่อันเนี้ยห้าส่วนแปด คือวงเท่ากันเลยนะ สมมติเป็นวงเท่ากันแบบนี้ แต่นี้แบ่งออกเป็นแปดส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แต่ระบายกี่ส่วน ห้าส่วนใช่ปะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถูกปะ เนี่ย อันเนี้ยมันห้าส่วนแปด มันยังไม่เต็มวงเลยอะ แต่สี่ส่วนห้ามันจะเต็มวงแล้ว แสดงว่าตรงนี้มันมากกว่า เปรียบเทียบแบบรูปแบบนี้ได้เลยเหมือนกันนะ จะได้ไม่ต้องมาจับคูณกันอะไรแบบนี้เนาะ ให้เข้าใจแบบนี้ด้วยนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นวันที่สองมันต้องยาวกว่าเนาะ เพราะมันวิ่งได้ เยอะกว่า อ๋อ เดินได้เยอะกว่านะคะ อ่า แบบนี้เนาะ อ่า ระบายไปเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้วันที่สอง คือเท่าไหร่นะคะ สิบเก้าส่วนห้าใช่ไหม อ่า แบบนี้เนาะ กิโลเมตร ขอเขียนเป็นตัวย่อนะ กิโลเมตร แบบนี้ใช่ไหมคะ ต่อไปเขาถามว่าในวันที่สองเนี่ย กับวันที่หนึ่งเนี่ย เดินทางระยะทางเนี่ยต่างกันเท่าไหร่ใช่ไหม ในสองวันนี้ใช่ไหมคะ ตรงไหนคือส่วนที่ต่างกันเลย ตรงไหน ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ใช่ไหม เนี่ย ตรงนี้คือส่วนที่มันต่างกันถูกปะคะ เนี่ย ก็คือตรงนี้ ถูกปะ ก็คือมันต่างกันเท่าไหร่ก็คือตรงนี้ใช่ไหม เนี่ย คือเท่ากันนะ ตรงนี้กับตรงนี้เท่ากันเนาะ ใช่ไหมคะ ว่าต่างกันเท่าไหร่ ถ้าถามว่าต่างกันต้องเอามาทำอะไรกัน เอามาลบกัน ถูกไหมคะ เอามาลบกันเนาะ แต่ทีเนี้ยเราอ่ะจะต้องตั้งอันไหนขึ้นน่ะ หมายถึงว่าต้องเขียนบรรทัดไหนเป็นบรรทัดแรก อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เอานี้ก่อน เขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อน หนูได้เป็นเท่าไหร่ อะไรลบอะไร เราหาผลต่างต้องเอามาลบใช่ไหมคะ มันจะเป็น สิบเก้า ลบห้า นะ ลบกับ สาม เศษห้า ส่วนแปด นะ เพราะว่าอะไรต้องเอา สิบห้า สิบเก้า ส่วนห้า ตั้ง เพราะว่า สิบเก้า ส่วนห้า มันมีค่าเยอะกว่า ถ้าเอาไปลบ แล้วก็ลบตัวที่น้อยกว่า แต่ถ้าหนูตั้งมันแบบนี้ แต่ถ้าหนูเขียนไปแบบนี้ สาม เศษห้า ส่วนแปด ลบ สิบเก้า ส่วนห้า อย่างเงี้ย คือมันลบกันยังไม่ คือมันลบกันไม่ได้ เนาะ โอเคนะคะ เข้าใจตรงนี้ก่อนเนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นหนูต้องเวลาลบอะหนูต้องเช็คด้วยนะว่าตัวไหนมัน มันเยอะกว่ากัน หนูต้องเอาตัวนั้นตั้งเนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาเขียนวิธีทำใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้เราต้องเอาตัวไหนตั้งอ่ะ ต้องเอา สิบเก้า ส่วนห้า บรรทัดแรกถูกปะ ก็ต้องเป็นสีชมพูตั้งใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวครูนุ๊กต้องเปลี่ยนตรงนี้นะ เห็นไหมทีแรกครูนุ๊กเอาสีเขียวไว้ชั้นบน อ่ะ อันนี้เดี๋ยวครูนุ๊กขยับไปไว้ข้างบน อันนี้เดี๋ยวครูนุ๊กขยับขยับไว้ข้างข้างล่างถูกปะ บรรทัดที่สองเนาะ แบบนี้ อุ้ยอุ้ยขอโทษ แป๊บหนึ่งนะ เอ้า อ่ะ ได้แล้ว อ่าเป็นแบบนี้เนาะ อ่าหนูก็ต้องเอาตัวแรกตั้งเลย ก็จะเป็น สิบเก้า ส่วนห้าใช่ไหม ต้องเอาวันที่สองตั้งเนาะลบด้วยวันแรกก็คือวันแรกนิวออกกำลังกายได้ระยะทางก็คือ สามเศษห้าส่วนแปดแบบนี้ใช่ไหมคะเอามาลบกัน อ่ะคำถามหนูก็เอาคำถามสีฟ้ามาเขียนบรรทัดที่สามนะ อ่ะหนูก็เอามาลบกันเลย ก็จะเป็นสิบเก้า ส่วนห้าลบกับ สามเศษห้าส่วนแปดแบบนี้เนาะ แป๊บนึงนะ อันนี้เดี๋ยวครูนุ๊กลบเท่ากับออกก่อนเนาะอ่ะเราไปตอบข้างล่างแล้วเนาะ โอเคค่ะ อ่ะ ลบกันได้เท่าไหร่ล่ะ เปลี่ยนเป็นสีดำดีกว่าเนาะสีนี้มันจะมองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมคะอ่ะครูนุ๊กมาตั้งตรงนี้นะ สิบเก้าส่วนห้าลบกับ สามเศษห้าส่วนแปดแบบนี้ใช่ไหม เอาเอาห้าหารสิบเก้าก่อนได้กี่ครั้ง เราคิดไปแล้วใช่ปะตรงนี้ตรงไหนตรงนี้ เห็นไหม สามเศษสี่ส่วนห้าคิดไปแล้วเนาะ อ่ะลบสามเศษห้าส่วนแปดใช่ไหมคะ อ่ะลบกันเลยได้เท่าไหร่อ่ะทำยังไงต่อนะส่วนเท่ากันหรือยัง ส่วนไม่เท่ากันใช่ไหม ต้องทำให้ส่วนเท่ากันเนาะคูณอะไรดีล่ะ ห้าคูณอะไรได้แปดมีไหม ไม่มีแปดคูณอะไรได้ห้ามีไหม ก็ไม่มีเพราะฉะนั้นหนูต้องมาทำวิธีนี้ใช่ปะ ก็คือทดก่อนทำเป็นส่วนอะไรดี หาท่องแม่ห้ากับแม่แปดเนาะ ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบ ห้าห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบเอาแค่นี้ก่อนเนาะหาแม่แปด แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่แปดสี่สามสองแปดห้าสี่สิบ ยังไม่มีใช่ปะอ่ะเดี๋ยวครูนุ๊กท่องนี้ต่อนะ สามสิบสามสิบห้าสี่สิบเห็นไหมมีเลขอะไรที่เหมือนกัน เลขสี่สิบใช่ไหมคะ แบบนี้เนาะ แสดงว่าต้องทำส่วนให้เป็นสี่สิบเนาะ อันนี้หนูก็คูณไปเท่าไหร่คูณแปด คูณแปดอันนี้ก็คูณห้าอันนี้ก็คูณห้าแบบนี้ใช่ไหม เอาก้อนแรกก่อนได้เป็นเท่าไหร่ ก้อนแรกนะก็ได้เป็นสาม แปดสี่ สามสองส่วนด้วยแปดห้าสี่สิบใช่ไหมคะลบกับห้าสามห้าห้ายี่สิบห้าส่วนสี่สิบแบบนี้ใช่ไหม อ่าลบกันแล้ว ทำยังไงนะการลบ เอาจำนวนเต็มๆตรงนี้เอาจำนวนนับตรงนี้มาลบกันก่อนได้เท่าไหร่สามลบสามได้ศูนย์ใช่ไหมอ่าไม่ต้องเขียนเนาะ ต่อไปเอาสามสิบสองส่วนสี่สิบลบกับยี่สิบห้าส่วนสี่สิบได้เท่าไหร่คะ ครูนุ๊กขอเขียนข้างล่าง สามสิบสองลบยี่สิบห้า สองลบห้าไม่ได้สองลบห้าไม่ได้ยืมยืมสามมาเนาะอันนี้เหลือสอง นี่เป็นสิบสองก็จะเหลือเท่าไหร่ เจ็ดนะคะอ่ะหนูก็จะได้เป็นเจ็ด ส่วนสี่สิบแบบนี้ ได้เนาะ โอเคนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบคือเจ็ดส่วนสี่สิบนะ อ่ะเขาถามว่าอะไรนะ ในสองวันนี้นิวเดินออก ในสองวันนี้นิวเดินออกกำลังกายได้ระยะต่างกันเท่าไหร่ระยะทางต่างกันก็คือเจ็ดส่วนสี่สิบ กิโลเมตรนะคะ อ่ะหนูก็ไปตอบตรงนี้ด้วยนะ เจ็ดส่วนด้วยสี่สิบแบบนี้นะคะ โอเคเนาะ ต่อไปนะคะข้อที่สาม